ผมมาครั้งก่อนเคยเห็นเหมือนเคยเห็นผมมาครั้งก่อน
ครับ น่าจะเคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นนะ
ครับผม เคยเห็นไหม
เคยเห็นใช่
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ไอ้สระแก้ว
อ๋อ อยู่สระแก้วอ๋อ
ครับ
อยู่ใกล้ชายแดนไหม
ผมเคยมา ติดเลยติดอยู่วัฒนานคร
อ๋อ อ๋อ อยู่แถบนั้นครับผมครับ
แต่ก็มาครั้งก่อนนะมาเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ ครับผม ครับวันนี้ผ่านมาก็มาแวะใช่ไหม
ครับแวะ
ครับ ก็มาดูนะครับพ่อเอกเนี่ยเขาจะมี
อ๋อ
รูปร่างที่
อ่า
มีสง่าราศีเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ทั้งบุคลิก
ก็บุคลิก
รูปร่าง ครับ
ช้างเผือกเนาะช้างเผือก
ครับ ใช่ใช่ช้างเผือกครับผม
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้อาบน้ำมา2 เดือน แล้วส่วนมากจะอาบได้เฉพาะส่วนด้านหน้าล้างหน้าล้างตาเนี่ยพอได้ล้างอยู่นะ
อ๋อ
เออ ครับ พ่อเอกเอ้ยทางนี้เร็วมาพ่อเอกหันมานี่ เร็ว มาเนี้ยมาถ่ายภาพเนี่ยเร็วมาถ่ายภาพจะได้ส่งรูปหล่อๆให้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับรู้สึกจะเป็น น้องต้าควานต้านะครับนั่ง คือเหมือนอยากลองนะครับอยากลองท้าดวลไว้อย่างนั้น เนี่ยรุ่นเก่าเก๋ากึก กับมือใหม่หัดทำ นะครับก้มหน้าก้มตา โอ้ยสูบบุหรี่ควันกุ้มอยู่กุบทีบพี่น้อง นะครับคุณจิมมี่สวัสดีลุงนนท์สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับนะครับลุงนนท์ก็ขอทักทายสวัสดี น้องจิมมี่นะครับน้องจิมมี่นี่เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมากนะครับ ลุงนนท์ก็ วันก่อนก็ได้พบกันอยู่นะครับ เป็นคนที่น่ารักนะครับ คุณยุพินมาแล้วสวัสดีจ้าเพื่อนตื่นนอนจากม่วงเหรอเธออยู่หันจากม่วงแล้ว อยู่สวิตกี่โมงแล้วรายงานตัวโดยด่วนไปทำอะไรมาไปกงมาบอ <laughs> คุณตุ้มสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับนะครับ คุณสายหยุดวงฮิรันถามว่าทำไมพ่อเอกทำไมไม่อาบน้ำอย่างนั้น นะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับบริเวณใน เขาเรียกรูน้ำมันที่ตกอยู่นะครับก็รู้สึกว่าแห้งไป แต่ว่า เมื่อเช้าที่ผ่านมาลุงนนท์ก็ดูนะครับปรากฏว่ามีร่องรอยมี คราบของน้ำมันเยิ้มออกมาอีกนะครับเนี่ยพี่น้องสังเกตดีๆก็จะเห็นนะครับตรงกึ่งกลางระหว่างใบหูกับดวงตาจะมีคราบน้ำมันเนี่ย ไหลออกมาอีกพี่น้องนะครับไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีรถพ่วง นะครับซึ่งบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับก็เข้ามาจอด นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าช็อตเบรกนะครับทำให้ระบบ การทำงานของเบรกเนี่ยส่งเสียงดังนะครับพ่อพายเนี่ยก็โอ้โหนะครับไม่ยอมเลย นะครับ คือสะบัดงวงสะบัดงาแบบโอ้โหแบบส่งเสียงแบบโอ้คำรามลั่นเลยเมื่อคืนพี่น้องนะครับ อันนี้ดูจากคลิปของกล่อง Channel นะครับลุงนนท์ก็ได้ดูนะครับ ยุพินบอกว่าตอนนี้เหลือเที่ยงโอ้คือหัวก็เที่ยง อยู่ที่นี่ นะครับอีก10 นาทีนะครับ 17 นาฬิกา ก็แดดร่มลมตกพี่น้องเหมาะแก่การนั่งสนทนากันเป็นอย่างยิ่ง นะครับ แต่พูดออกสื่อน่าเกลียดนะครับว่านั่งสนทนาแบบไหนจึงดียิ่ง นะครับ เราสั่งไว้ แล้วรถกำลังจะไปเอาจ้าดื่มวันศุกร์จันทร์ถึงพฤหัส ดี พฤหัสบดีจากวันจันทร์ ดื่มวันศุกร์ถึงวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีพักตับโอ้แปลว่ากินคักอยู่ตัวนี้พี่น้อง นะครับพี่น้องบ้านเรา นะครับไปร่ำไปรวยไปมีความสุขอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับบอกว่ากินอย่างเดียวว่าอย่างนั้น มันอร่อยว่าอย่างนั้นลุงนนท์เคยถามอยู่ <laughs> คุณจิมมี่บอกพ่อพายพร้อมบวกเหรอคะใช่ใช่พ่อพายพร้อมบวกนะครับเมื่อคืนนี้ โอ้ดูในคลิปเล่นกับลุงอีกแล้วเอามา